สวัสดีค่ะ จุ๋มเอ๋สะดวกแบบนี้เช็คอินความอร่อยที่ร้านจิ้มจุ่มสุทธิพรสาขาอุดมสุขขณะนี้เป็นเวลา 18 นาฬิกาฝนตก เจ้าของร้านกำลังเอา <laughs> ผ้าใบลงให้ อากาศดีฝนตกกินร้อนๆ ต้มแซ่บกระดูกอ่อน มาร้านจิ้มจุ่มแต่ไม่ได้สั่งจิ้มจุ่ม เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยสะดวกในการกิน ก็เลยเอากินง่ายๆอย่างนี้พอ โอ้ฝนตกแรงมาก
ฝนตกแรงไงกลัวไม่ได้ยินไงก็เลยต้องเอามาใกล้ๆมือ
แซ่บ แซ่บมากอร่อยเลย ต่อไปเป็น
หมูยอ
คอหมูย่าง
จิ้มแจ่วนะโอ้จ้า บวก
ขับรถผ่านหลายครั้งไม่ได้แวะ
ขับผ่านขับผ่าน
เพิ่งจะได้กินวันนี้
ต่อไป
ตำข้าวโพดไข่เค็ม
เสียงที่ได้ยินนี่คือเสียงฝนนะ โคราช ตำโคราช ตำโคราชนะ
ตำโคราช
โคราช อร่อย ต่อไป ลาบนี้ต้องเอาข้าวเหนียวปั้นจิ้มมา เออมันจะไม่ต้องหรอก
อ๋อ ลาบเนื้อสุก
บรรยากาศร้านดีด้วยร้านเนี้ย
หวานไปอากาศไปหน่อย
ฝนตกบรรยากาศดีปุ๊บ แล้วก็ เดี๋ยวนะครับโอเค
ขณะนี้คุณกำลังรับชมจุ๋มเอ๋สะดวกแบบนี้เช็คอินความอร่อยที่ร้านจิ้มจุ่ม สุทธิพรสาขาอุดมสุข เขามีหลายสาขานะในซอยอุดมสุข
เดี๋ยวนี้
เรากำลังรีวิวในบรรยากาศที่ฝนกำลังตกหนักมากและเราอยู่ร้านจิ้มจุ่มแต่เราไม่ได้กินจิ้มจุ่ม
เออ โอ้โห โอเค